วันนี้เราพาน้องทีมงานมาเที่ยวพูลวิลล่าเปิดใหม่เลยนะคะ
อ่า
ติดทะเลเลย
เอาบัส เฮ้ยเร็วนะเลือกห้องก่อนเลยอ่ะ อุ้ยดาววิวสุดยอด ติด
พักติดทะเล
โอ้โหดูแต่ละคน
ดูมันพร้อมมากเลยค่ะ แล้วดูสระสิคะทุกคนสระวิวทะเล
นี่เห็นไหมทะเลอยู่ตรงนี้เลยอยากเล่นน้ำทะเลก็ลงไปได้อยากเล่นน้ำสาดตรงนี้ก็ได้เลย
ฉันจองอะไรฉันดูก่อน
อุ้ย
ฉันดูก่อน นี่มันจะใส่คะนี่
อยู่ทุกห้องเลยนะเติ้ลนะ
ต้องมีเจ้าที่แล้วนะพี่
มาอย่างคะเจ้าที่อย่างคะ
นี่ครับโอ้โหแล้วมันดูบรรยากาศ
แล้วดูห้อง
เห็นไหม อืมเดี๋ยวไปดูห้องนี้นี่
เด็กเอ็นมันจะใส่ละคะนี่
นี่
โอ้
โอ้โห
ย
อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะเห็นไหมทุกคนบรรยากาศกว้างมากเลยนะเดี๋ยวพาไปดูชั้นบนนะครับมีทั้งหมดสองชั้นนะ
มุมนี้มีโต๊ะพู
นี่ เห็นไหม
แทงทั้งคืนค่ะ
แทงอะไร
แทงสนุก
นี่ครับเจ้านาย
Thank you ตอนนี้
นั่นลิ
ตอนนี้แทงแบบนี้ใช่ไหม
หนึ่งสองไปเอา
ค่ะ
เออนั่นแหละหนึ่งสอง เออเอา เฮ้ยจะแทงเขียวไม่ใช่เหรอ
ถ้าเล่นไม่เป็นแล้วก็อยากจะเล่นนี่
เออ
มันต้องปวดหัวคิวก่อน
เอ อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกเบอร์สิบเบอร์สิบเบอร์สิบ
เออเบอร์สิบเบอร์สิบเออเบอร์สิบ เฮ้ย อ๋อนี่ปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้วโอ้ยนี่ครับความเจ๋งของโต๊ะพูลที่นี่นะเห็นไหม โอ้ ใครมาเล่นนะต้องเสียบปลั๊กนะอ่าเอาเลยเอาเลยยะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ เอาแกงแกงมาแกงแกง เอา หนึ่งสองเฮ้ยเอา เอาเอา
ทุกคนอย่าใช้ความรุนแรงนะคะมันก็ต้องเป็นแบบนี้
นี่ครับมีโต๊ะปิงปองให้เล่นด้วยนะมีทั้งสนุกปิงปองแล้วก็เกมเมื่อกี้นะครับคือมันเขาเรียกเกมอะไรนะเมื่อกี้ไม่รู้ <laughs> ไอตีบอล
เลื่อนเลื่อน
เออเลื่อนเลื่อน
เกมเลื่อนเลื่อน เริ่มเป็น
ไอ้ปั่นเหรอเฮ้ย
เฮ้ย นี่นี่เฮ้ย
สุสีสุสี ตบพี่ลุงเลยเหรอ
เทวดาตนหนึ่งช่วยตัวเองไม่ได้
เราอ่านนิทานพร้อมกันดื่มอะไรก็ไม่รู้
โคตรเข้า
มันชัด พอชัดกันเหลือเกิน
ไลฟ์โพส
มาค่ะมาค่ะ
เฮ้ยอันนี้เกมอะไร
สูงต่ำสูง
เดี๋ยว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 
อุ้ยเขาไปขับ เอ ที วี เหรอลุง
พี่เบียร์นุ่นพี่เบียร์ขับแล้ว
อุ้ย
พี่เบียร์เอาแล้วอุ้ยดูนี่
ต้องควงหมวกด้วยควงหมวกด้วย
รถดิฟดิฟกันต้น
โอ้โหถ้าเรามาพักที่นี่นะครับก็จะมี เอ ที วี ให้ขับแบบนี้เลยนะนี่ครับอยู่ริมทะเลเลย
นี่เราแช่อ่างไปแล้วดูน้องๆขับ เอ ที วี ค่ะ
<laughs>
ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำเยอะค่ะทุกคน
คือไม่เบื่อเลย
ใช่
บอกเลยว่าจะเล่นหมดหรือเปล่า
เออเล่นจนเหนื่อย
นี่ครับแค่บริเวณชายหาดนี่ก็จะมีทั้ง เอ ที วี มีทั้งเรือ ซับ บอร์ดนะครับเรือคายักแล้วก็เรืออะไรนะเรือพายใสๆอ่ะเชฟทำอะไรเอ่ย
วันนี้ทำต้มยำครับ
เฮ้ยนี่ครับเชฟเชฟบาสเชฟบาสวัยรุ่นพูลวิลล่าครับนี่ส่วนนี้วัยรุ่นอะไรเนี่ย
ย่าง
ไม่รุ่นนอน
<laughs> วัยรุ่นนอน
ไม่ใช่นอนธรรมดานะ นอนรอกิน
<laughs> นอนรอกินด้วย
เอาไม่เผ็ดมากนะเพราะว่าเป็น
ดูสั่งด้วย
เฮ้ยเหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับเชฟครับ
เร่งมือครับ หิว
สามสาวนี้เมนูอะไรเนี่ย
อยากสิถามผู้ไปซื้อแห้งชื่อสั่งเส้นเล็กมันเอาเส้นจันทร์มา
มันก็เส้นเหมือนกันนะ
มันก็เหมือนเส้นๆเหมือนกันนั่นแหละเออ
เออ
ฉันไม่เคยตำเส้นจันทร์ ขอเสนอเมนูตำเส้นจันทร์
ใครว่าน่ากินบ้างกดบวกหนึ่งมาให้หน่อยจ้า
ทอซิมเบิง
ไม่น่ามาเลย
เมื่อกี้
เอาลองลองเอามามา
เอามา
เห็นหน้าตกใจแท้ คำใหญ่ด้วย
เฮ้ยอร่อย
เหรอ
ว้า
ไปกินข้าวกันไป
ว่าไม่เอาแล้วมั้ง
ไม่เอาแล้ว
อืม
ไม่เอาอะไรแล้วมั้ง
ไข่ดีมากเลย
นี่ครับอาหารทำกันเองเลยนะเนี่ย
โคตรเด็ด
กินข้าวอะไรก็ได้
อร่อยมากเส้นจันทร์
เป็นไง
นี่อยากกินดินนี่
ถีบมันตกน้ำนะ
เชฟหน้างงเลย
อือหือ เดียวกินดินดิน
ดีกว่ากินดิน
อร่อยมากอร่อยมีแต่คนทำอร่อยค่ะ
นี
ย่กเว้นเส้นจันทร์
ตกน้ำได้พายุ อยากสิงายท้องลงน้ำบอ
อืม
เธอต้มยำ
เหรอ
เชฟบาสแล้วเชฟไม่กินนะเชฟนั่งดู
เชฟนั่งดู
เชฟเสื้อขาวฉันอยากให้ผัวฉันลองเมนูฉันมากเลยอ่ะ
เฮ้ยบ้านอร่อยจริง
จริงพี่
อร่อยมาก
พี่กินของอร่อยแล้วพี่อย่าลืมเส้นจันทร์ของแม่อร่อยนะ
เฮ้ย
ยากยาก
ลองหน้าแท้ของที่อร่อยที่สุดฝีมือเมียเองอย่ามาอย่าบอกปลาหมึก
เอามา
เส้นจันทร์เส้นแข็งๆนั่นน้ำชาลวกเด้อ
มันจะได้มี texture
อืม เฮ้ยเปิดโลกมาก
แซ่บบ่
เมนูที่เกิดขึ้นจาก
บอมันแข็ง
เมนูที่เกิดขึ้นจาก
บอมันแข็ง ยอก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 
ชอบเส้นหรือชอบเรา
ชอบคนทำ
อืม อืมขย้อน อืม อร่อยกว่าเส้นจันทร์เยอะเลย
หลายรอบเลยพายุ
มีอะไรในใจแน่
โอ้พนักงานบริษัทเรานะคะเรียบร้อยมากค่ะทุกคน รักกันสามัคคีกันมากเลยค่ะ ไม่เคยทะเลาะกันเลยตกยาก
เฮ้ย
ตกยากไม่เคยทะเลาะกันเลยตกยาก
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
ด้วยกันแบบพี่น้องค่ะ พูดอะไรก็ฟังหมดนะคะ เป็นแบบคนน่ารักพามาก็ไม่วุ่นวายเลยอยู่แบบนิ่งๆมากเลยใช่เขาน่า มากค่ะ ดีใจที่ได้เข้ามาได้พาเขามาเที่ยววันนี้ดูแบบ น่ารักค่ะ
ขอดูของยางหน่อย
ผมว่ายน้ำไม่เป็นครับ นี่ถ้าผมปล่อยนี่จม โอ้ยโอ้ย เกือบจมอ่ะเอ้ย
อุ้ยอุ้ยพายุ อุ้ย
ทำไมหน้ามันกลับเป็น ทำไมหน้ามันกลับเป็น
พี่ว่าเพื่อนผมเป็นหน้าส้นตีน
ตอนนี้คือตีหนึ่งยังไม่เลิกเล่นเลยค่ะ ยายาถ่ายรูปให้หน่อยเนี่ยใส่บิกินี่มาแล้ว เอาแบบแซ่บๆนะ
โอเคได้เลย
เล่น เล่น ฉันไม่ได้เตรียมตัว
ก็จะอาบน้ำไม่ใช่เหรอ
เออ เออ
อุ้ยแต่ปากไม่หลุดเลยนะ
ปากไม่หลุดเพราะว่าใช้ลิปฟินเวอร์
ยายลำอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ
กางเกงที่ไว้ซื้อมาแต่ใส่น้าอาย
นะครับก็จะมี เกมบิงโกมาเล่นกันนะนี่ก็จะเล่นเกม
แต่ใจมันรักเธอ ก็เลยไม่ยอมตัดใจ ไม่ปล่อยให้ ไป
สวัสดี
สวัสดีครับ
อุ้ยอากาศดีมากวันนี้นี่ครับบรรยากาศกลางวันนะเขามีอาหารอะไรบ้างอ๋อเป็นข้าวต้มนี่ครับที่พักก็จะมีอาหารเช้าให้ฟรีนะครับมีข้าวต้มมีไส้กรอกแล้วก็ขนมปังนะครับ
เอาหมูหมดเลยนะ
นะกาจะไม่แบ่งใครเลย
เอาไปบอกคือเป็นอีกหนึ่งที่พักที่ชอบมากๆเลยค่ะทุกคนมีกิจกรรมให้เล่น
กลับแล้วทุกคน อ่า
โอ้ยมือขึ้นเสียงแหบ เมื่อคืนฉันร้องเพราะไหม
เราเป็นไรเมื่อคืน
เมื่อคืนร้องเสียงแหบเหมือนกันพี่ เดี๋ยวรอดูใน footage อีกที
ทีมนี้มีแต่นักร้องค่ะ อยู่ที่ว่าเพราะหรือเพี้ยนแค่นั้นเอง
ยายแรมเมื่อตอน
สาว
สุดยอดครับที่นี่
อ่า
ไม่อยากกลับเลย
ที่นี่ชื่อที่พักอะไรพี่
ที่นี่คือคุณภูวิลล่าค่ะเดี๋ยวมีโอกาสมาอีกแน่นอนค่ะทุกคนจ๋า
อ่า
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆ ให้ทุกคนได้ดูแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ
อ่า
แล้วเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบายจ้า
โย่โย่